สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิว Candy Toy นะครับ งานKamen Rider Double นะครับ กับรถของเขานะครับผม สำหรับ Candy Toy ชุดนี้นะครับผมกล่องเขาก็จะประมาณนี้เนาะ ใน line up ของเขานะครับ ก็จะมีเพียง 4 กล่องเท่านั้นนะครับผมกล่องหนึ่งก็จะประกอบด้วยคนนะครับ Rider Double นะครับ แล้วก็รถเขานะครับ ซึ่งแต่ละ รถแต่ละคันเนี่ยเขาก็จะมีฟอร์มของเขา มีลักษณะฟอร์มของเขานะครับ อย่างเนี้ยไซโคนโจ๊กเกอร์ก็มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ฮีทเมทัลก็จะเป็นเครื่องบินนะครับลูน่าทริกเกอร์ก็จะเป็น เรือนะครับ แล้วก็รถเบอร์ 4 เอ๊ะทำไมไม่มีคน ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ติดไอพ่น ซึ่งขนาดของเขาจะใหญ่กว่าเบอร์ 1 เฉพาะรถนะครับ รถเนี่ย จะใหญ่กว่าเบอร์ 1นะครับ ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับผม ซึ่งถามว่าโอเคไหมกับงานนี้ งานนี้ เป็น Candy Toy นะครับที่ออกจำหน่ายสมัยที่ หนังนะครับ Rider Double ฉายอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่านานพอสมควรเลยนะ ถือว่าโอเคอยู่ คือสำหรับผมมองว่าคุ้มค่านะครับ กล่องนึงเนี่ยมีทั้งรถแล้วก็มีทั้งคน ถ้าเป็นสมัยนี้นี่ก็คืออาจจะต้องแยก 2 กล่อง คือกล่องนึงรถกล่องนึงคนอะไรอย่างนี้นะ แต่สมัยนั้นนี่ถือว่าโอเค ผมมองว่าโอเคมากสำหรับรายนี้นะครับความพิเศษของเขานะครับ
และ นะครับผม
คืออย่างที่บอกว่ามีคนนะครับ Rider Double แล้วก็รถของเขานะครับ ในส่วนตัวรถนะครับก็มีลูกเล่นนะครับ ในการแกะออกมาหน้าหลังนะครับ ตัวไอพ่นเนี่ยสามารถเอาไปเปลี่ยนกับสีเขียวด้านหลังนะครับ รถคันใหญ่เบอร์ 4 ได้นะ ถามว่ามันพิเศษยังไงใช่ไหมฮะมันต่างยังไงเนาะตัวนี้มันใหญ่กว่านะครับ ลูกเล่นก็ปกติแหละใหญ่กว่าแต่ทำสีข้างหน้ามาให้ ครับ อันนี้ทำมาให้เนาะ ลูกเล่นเขาก็โอเคดีล้อก็บิดได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวคน ความพิเศษของเขานะครับ คือ มันเป็น action figure นะครับ ที่ สามารถแยกออกมาได้ แยกไง นี่ นะครับ แล้วก็แยกตรงกลางออกมานะครับ คือในเรื่องนะครับ Rider Double เนี่ยก็สามารถ สับเปลี่ยนฟอร์มได้นะครับ สับเปลี่ยนฟอร์มด้วยการแยกซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนกับ สองร่างนี้นะครับ ได้ครับ หัวเนี่ยก็แกะเหมือนกัน แบ่งครึ่งนะครับ นี่เนาะ แบ่งครึ่งออกมา แล้วก็ไปสลับกับ 2 ตัวนี้ได้นะครับ เป็นการเปลี่ยนฟอร์มนะครับสำหรับตัวคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูในจุดขยับนะครับ เพราะ 3 ตัวนี้ นะครับ จุดขยับเหมือนกันทุกประการนะครับ จุดขยับคือนี่นะครับ หมุนได้นะฮะ แขนนะครับ ข้อมือ หัว แขนเหมือนกันนะครับ ขามานี้นะครับ ในส่วนของสีนะครับเขาก็จะทำมาให้นิดนึงนะฮะคือสีเงินตรงกลาง นอกนั้นสีที่เห็นนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็พวกข้อมือขาอะไรพวกนี้ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับติดสติกเกอร์เอาครับ สำหรับ figure action figure ก็เมื่อสมัยก่อนได้ก็ประมาณนี้นะครับมาดูในส่วน figure Heat Metal นั้นนะครับ Heat Metal จุดขยับก็เหมือนกันนะครับ ก็ปรับแค่สีนะฮะ ก็สติกเกอร์เข็มขัดก็จะมีลาย H M ให้ฮะนี่ประมาณนี้เนาะ จุดขยับก็เหมือนกันนะครับส่วนทรงมันก็รูปร่างก็จะแปลงๆแปลกๆนิดนึง ตามสไตล์เขาซึ่งเป็นของเล่นโบราณนะครับสมัยนั้นเนี่ย Candy Toy ได้ก็ประมาณนี้แหละ ครับอันนี้ก็กระบองของเขานะครับ ประมาณนี้เนาะไม่ได้ทำสีอะไรให้นะสีดำล้วนๆเลย สีดำล้วนๆเลยนี่ ครับ figure ร่างต่อไปนะครับลูน่า ทิกเกอร์นะครับผมก็คือจะมีอาวุธเป็นส่วนตัวเป็นอาวุธปืนนะอาวุธปืนก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียด figure ก็เหมือนกันนะเปลี่ยนแค่สีสติกเกอร์ก็จะเปลี่ยนเฉพาะหัวเข็มขัด มาดูกันที่ตัวรถนะครับผม ก็สำหรับตัวรถนี่ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะสีเงินนอกนั้นก็ไม่ทำสีอะไรให้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะ ลูกแว่นก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ แต่สำหรับเบอร์หนึ่งนะครับล้อมันจะบิดไม่ได้นะบิดมันไม่ได้จะติดไปเลยนะครับส่วนไอ้ตรงนี้สามารถแกะแยกออกมาได้เพื่อสับเปลี่ยนกับเบอร์อื่นนะครับในด้านหลัง ขาตั้งล้อ มีเท่านี้นะครับ เวลาจับ figure มานั่งก็จะประมาณนี้เนาะ เอาจริงๆก็รู้สึกแอบตัวเล็กไปเหมือนกันนะ รถนะครับแอบจะเล็กไปนิดนึงนะ แต่ก็เข้าใจได้ครับกล่องเดียว มีทั้งรถทั้งคนมันก็เลย ประหยัดงบนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ รถกล่องถัดไปนะครับเป็นกล่องเบอร์2นะครับก็จะมีรูปแบบในรูปแบบของ เครื่องบินนะครับ ปีกเขาก็จะขยับได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับปีกขยับได้นะ ข้างหน้านะครับเบอร์2เนี่ยสามารถพับอย่างนี้ได้แต่เบอร์1เนี่ยกล่องเบอร์1เนี่ยพับไม่ได้ อันนี้ได้นะถอดได้เหมือนกันนะครับผม ลวดลายก็มี detail โอเคอยู่ ครับ ตรงนี้ลงสีให้นะครับสีเงินปีกปลายปีกตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ ครับพอเวลาเอามา ใช้กับร่างคนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ขี่มาก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็แอบเล็กไปเหมือนกันนะ ถึงต้องมีเบอร์4ครับ <laughs> เพราะว่าเอาส่วนหน้าสี ที่เขาทำสีให้ด้านหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยมันใหญ่กว่า พอใหญ่กว่าใส่แล้วมันก็จะดูใหญ่ขึ้นดูสมจริงขึ้นนะ โอเคครับคันถัดไปนะครับ
และรถ
มาในรูปแบบของเรือนะครับผม ซึ่ง นี่นะครับ เหมือนกันนะฮะ คือตัวนี้จะทำสีด้านหน้าเฉพาะสีเงินนะ ด้านปลายสีเงินสีเงินตรงนี้สติกเกอร์เช่นเดิม ล้อบิดได้ฮะ บิดหมุนได้นะครับ ประมาณนี้นะ ครับ ก็เวลานั่งกับรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ และกล่องสุดท้ายนะครับ นี่ สำหรับกล่องนี้นะครับ ขนาดอย่างที่บอกว่าเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ ตรงนี้เขาจะทำสีให้ ตรงข้างหน้าก็ทำสีให้นะครับ คือไม่ใช่สติกเกอร์ นี้ทำสีให้ สามารถถอดได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไป สับเปลี่ยนกับเบอร์1นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ เบอร์1นะโอเค เราจะมาเทียบขนาดให้ดูกันนะ นี่ครับ มันจะใหญ่ขึ้นกว่านิดนึงนะ ดูจากล้อ นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ล้อหลังด้วย ลืมบอกไป มันทำสีให้ นี่ไม่ทำให้ นี่ครับ เบาะหลัง โซนหลังก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึง นิดนึงนะฮะ นี่ถ้ามองอย่างนี้ก็จะเห็นนะฮะ โอเคนะครับ แน่นอนต้องมีคำถามนะครับว่า scale size ขนาดนี้สามารถเล่นกับโชโดได้ไหม ครับ เราก็จะเอามาเทียบกัน ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาใส่ในรถนะครับ เอามานั่งรถเนี่ย แน่นอนว่าโชโด VS นะครับ เขาไม่ได้ดีไซน์ ตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้ดีไซน์ Rider Double มาเพื่อที่จะนั่งรถ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะแหกขาได้ ไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้ ถามว่าได้ไหม ตอบเลยว่าได้ครับ แต่ feeling มันจะรู้สึกเล็กไปนิดนึงนะครับผม ความรู้สึกเขาจะดูเล็กไปหน่อยนึง แต่ถ้าถามน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ ก็พอไหวอะ พอไหว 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 แต่ก็เล็ก ครับผม อันนี้ก็นานาจิตตังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ